พี่น้อง เห็ดระโงกที่เฮ็ดไว้แช่เย็นไว้พี่น้อง สิมาลองแกงเบิ่งครับ มา เห็ดระโงกหนึ่งถุง 1 โล ล้างแล้วลวกแล้วก็จะเหลือส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิลองแกงเบิ่งสิได้หม้อน้อยหม้อใหญ่ส่ำใดนะครับ นี่ผักติ้วผักอีตู่นะครับ เอา เดี๋ยวแกะก่อน แกะถุงออกก่อน เห็ดระโงกหนึ่งถุงครับ ระหว่างที่รอเห็ดละลาย ตอนนี้ฝนก็ตก เรามาตำเครื่องกันก่อน ระหว่างที่รอเห็ด ระหว่างที่รอเห็ดละลายนะครับพี่น้อง เรามาตำเครื่องก่อน พริกสดแล้วก็กระเทียมนะครับ อ่ะ ตำบัดนี้ ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย แกงเห็ดฝนก็ตก แกงเห็ดระโงก อย่าตำแหลกเด้อพี่น้องเด้อ ตำพออุจุนี่ ตำกระเทียมครับ กับพริกสดครับ เอา พอส่ำนี่ละ อวยมาเบิ่งเตาไฟดูบาดนี่ อวยมาเบิ่งเตาไฟ ถ่านคือมอดแล้ว เอาถ่านใส่อีกกันนะ นี่ ต้องแกงเห็ดต้องใส่ถ่าน แกงใส่เตาถ่านนะครับ เนี่ยครับ มันต้องแกงใส่เตาถ่าน โอ้ย ฝนก็ตกดีขนาดพี่น้อง บ้านจารย์หลอยฝนตกดีครับพี่น้อง ตกสู่แลงเลย ว่าแต่แลงมา โอ้ ฝนตกดีขนาด พุ้นน่ะ ฝนตกดีขนาดพี่น้องครับ สองมื้อแล้วตกอยู่นี่ ค่ำมาตกโลด อ้าว ค้างหม้อพี่น้อง บัดนี้ไฟเริ่มแดงแล้ว ค้างหม้อก่อนครับ ฝนก็เริ่มซาแล้วละ บักพริกกับกระเทียมที่เฮาตำไว้ครับ เทลงไปพี่น้อง นี่ บักพริกกับกระเทียม ผักติ้วเอาลงเลย เอา จักใส่หน่อยใส่หลายปานใดล่ะ ย้านมันส้ม เอา ใส่ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง คันมันส้มมันสิเอาคืนบ่ได้ ผักติ้วอ่อนๆ อ้าว ส่วนที่เหลือก็เก็บไว้นี่ เผื่อมันไม่ส้มก็ใส่อีกก็ได้ ผักอีตู่เอาไว้ปิดละ ปิดท้ายผักอีตู่ อันนี้ละลายแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าก็ยังเป็นก้อนอยู่ดอก ยามัน เฮาสิแกง <coughs> ฝนก็ตก อันนี้คือเห็ดที่พร้อมแกงนะครับพี่น้อง จารย์หลอยเฮ็ดไว้ ลวกไว้ ล้างไว้ ลวกไว้เรียบร้อย เตรียมพร้อมแกงนะครับ ไว้เบิ่งทางหม้อบัดนี้ ใส่น้ำปลาแดกจักหน่อย จึ๊บ นี่ ใส่ลงไปเกลือจักหน่อยพี่น้องครับ บ่ใส่หลายดอก ย้านมันเค็มครับ ขาดบ่ได้นั่นแม่นผงนัว อ้าว ผงนัวครับ ผงนัวใส่เอา แล้วรอน้ำเดือดสักครู่ครับ เสร็จแล้ว ปรุงเสร็จแล้ว ปรุงแล้วครับพี่น้อง เนี่ย แล้วถ้าน้ำเดือดจักคราวครับ เอา น้ำเริ่มมาเลยแล้วพี่น้อง เอาเห็ดลงบัดนี้ครับ เห็ดถุงหนึ่งนะครับ นี่ แกงเห็ดหนึ่งถุง หนึ่งถุง 1 โลก็ว่าได้พี่น้อง แต่ว่าเฮาล้างทำความสะอาดแล้ว เฮาลวกแล้วมันก็สิลดไปหลายขีดอยู่เด้อ เห็ดโลหนึ่งนะครับ เอา เดี๋ยวแกง ให้สู่กันเบิ่งก่อนพี่น้อง บาดนี้เฮา แกงเห็ดระโงกครับ นี่ละเหตุผลที่ลวกไว้ เพราะว่าเวลาแกงมันก็ง่ายพี่น้อง เฮาสามารถแกงได้เลยนะครับ ลวกไว้ล้างไว้ ใส่ฟรีซไว้นะครับ เวลาเฮาแกงก็ง่ายๆพี่น้องนะครับ บ่ต้องล้างต้องหยังเลย เห็ดระโงก นี่พี่น้อง เป็นจังได๋บาดนี้ ผักติ้วออกฤทธิ์แล้วบาดนี้ แกงเห็ดถุงหนึ่งพี่น้องครับ นี่ครับ ได้บักหลายหนึ่งเด้นะครับ สำหรับท่านที่อยากจะกินเห็ดระโงก แกงกินอ้อเจาะนะครับ ถุงละ 400 เด้อพี่น้องเด้อ ถุงละโลนั่นละนะครับ สั่งมาโลด ตอนนี้เหลืออยู่หกเจ็ดถุงนี่ล่ะ นำจารย์หลอยนะครับพี่น้อง อันนี้คือเฮาเฮ็ดสำเร็จให้แล้วพี่น้อง แกงได้เลยครับนะ ใส่ผักติ้ว บัดสุดท้ายแล้วก็ใส่ผักอีตู่นะครับ มา เดี๋ยวจักหน่อยสิซิมให้เบิ่ง ให้มันฟดอีกจักรอบก่อนพี่น้อง นี่คือแกงเห็ดระโงกนะครับ ถุงละ 400 ถุงละโลหั่นละ แต่ว่าเฮาล้างแล้วลวกแล้วก็สิบ่พอโลดอกนะครับพี่น้อง เพิ่นสั่งไปกะ มื้อนี้กะไปส่งให้เพิ่นแล้วสองเจ้าสามเจ้าแล้วมื้อนี้ เอา ใผสนใจเพิ่มเติมสั่งมาเด้อครับเด้อ เห็ดระโงกพร้อมส่งพร้อมแกง จวดจ้าด เปิดฝาหม้อมาอีกดูบาดนี่ สิซิมได้บาดนี่พี่น้อง <laughs> โอ้ มาโหดแต่อายตวดๆเลยบาดนี่ ฝนก็เซาพอดี พอดีล่ะ กินข้าวแลงนำกันพี่น้องเฮา ข่อยตำใส่แล้ว ตำใส่แล้วบักพริกน่ะ เดี๋ยวสิซดให้พี่น้องซิมเบิ่งก่อนจักตอนก่อน สิบ่ลวกข่อยซะติ มันคือเป็นตาฮ้อนแฮงแท้พี่น้อง จักตอนหน่อยๆก่อน เดี๋ยวจะซิมเบิ่งน้ำพี่น้องครับ มืดแน่เด้อครับเด้อ กล้องทางนี้ เอา ขออนุญาตอวยมาทางพี้ ซิมดอกหนึ่งนี่ล่ะ คันโอเคแล้วก็สิใส่ผักอีตู่บัดนี่ พอดีอำลำเลย ว้าวๆๆ สุดยอด ใส่ผักอีตู่บัดนี่ โอ้ย จังขนาดพี่น้อง แกงเห็ดระโงกสูตรจารย์หลอย พี่น้องสั่งเด้อครับเด้อ <laughs> เหลืออยู่ 6-7 โลเท่านั้นละ หกเจ็ดถุง เบิดแล้วเบิดเลย <coughs> เสร็จแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย ยกมาใส่ไฟเวลามันจังหุงแน่ นี่ครับ แกงเห็ดระโงกครับพี่น้อง ถุงหนึ่งนะครับ ถุงหนึ่ง 400 เด้อพี่น้องเด้อ เหลืออยู่หกเจ็ดถุงนี่แหละ แต่ว่าเห็ดเผาะยังอยู่ 12 ถุงนะครับ สั่งมาได้ มื้ออื่นไปส่งให้แต่เช้านะครับ จวดจาดฟาดบึ้ม ยาว แล้วล่ะ ตักบาดนี้ แต่งพาข้าวบาดนี้เฮา อู้ แกงเห็ดระโงกแล้วแล้ว เห็ดเผาะก็แล้วคือกัน เอ้ย ผู้ใดอยากกินสั่งมาเด้อพี่น้องเลย จะแม่นงามหลาย บางทีล่ะ แกงเห็ดระโงกข่อย แกงไว้แต่โดนแต่นาน ตักออกมาบาดนี้ เสียดแจ่วจ้ำได้บาดนี้ ใส่ผักติ้วพร้อม บ่ได้หยังอะ ว้าว บักนั้นซอยซี้นแล้ว บักเชฟใหม่
เชฟใหม่
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อครับ เชฟใหม่ซอยซี้นแล้วเท่านั้น จารย์หลอยแกงเห็ดระโงก แม่ใหญ่ไหมแกงเห็ดเผาะ
ฝาเสือใส่
ยังหลาย ยังหลายอยู่
มันเอา
ผู้ใดอยากได้สั่งมาโลดพี่น้อง ทั้งเห็ดเผาะ เห็ดระโงก เห็ดระโงกยังเหลืออยู่เจ็ดแปดถุงนี่ล่ะ เออ แต่ว่าเห็ดเผาะยังหลายอยู่ เอา ไป จวด